สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกม Puzzle Farm นั่นเองคลิปนี้มาถอนกันดีกว่านะครับในวันที่สองนั่นเองนะครับที่เราเล่นไปนะสำหรับใครที่คาดหวังจะได้เยอะๆก็ต้องมารอดูว่ามันจะได้จริงไหมนะครับซึ่งเราจะต้องรอดูเหรียญทองนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญทองแล้วนะทุกคนถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะใน อี พี นี้เราจะมาดูสำหรับการถอนกันหน่อยนะครับว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมแล้วก็สำหรับการใส่ชื่อบัญชีด้วยนะสำหรับใครที่ใส่ไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเราการถอนขั้นต่ำสามารถถอนได้วันละหนึ่งบาทเท่านั้นซึ่งเป็นการถอนขั้นต่ำนั่นเองและวันละสามบาทขั้นต่ำนั่นเองก็มีเช่นกันนะสำหรับการถอนของเราเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่เพิ่มบัญชีได้เลยนะ กดคลิกเพิ่มบัญชีใหม่นะครับอ่ากดคลิกเพิ่มบัญชีใหม่ของเราได้เลยเลือกเป็น ทรูมันนี่ Wallet นะครับสำหรับตรงนี้สำคัญมากๆนะทุกคนช่องแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการใส่นะครับสำหรับเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet เข้าไปนะเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนๆครับที่จะทำการถอนตัวที่สองนะครับก็คือชื่อนะทุกคนชื่อในที่นี้ก็คือหมายความว่าเพื่อนๆนะครับใส่เฉพาะ ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับอย่าใส่เป็นภาษาไทยเด็ดขาดนะจะไม่ได้นะทุกคนจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะในเมนูที่สองนะครับในช่องที่สองนะเพื่อนๆใส่สำหรับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถทำได้ไหมทุกคนเดี๋ยวผมลองใส่เบอร์ ทรูมันนี่ Wallet เข้าไปก่อนนะทุกคนจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอ่ากดคลิกโอเคไปทำการใส่ชื่อนะครับ ต่อมาทำการ ถ้าตัวเดียวจะได้ไหมทุกคนอ่ายังได้อยู่นะทุกคนแสดงว่าเราสามารถใส่เฉพาะชื่อได้แบบไม่ต้องใส่นามสกุลได้ด้วยเช่นกันนะต่อมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าการถอนของเรานี่จะสามารถถอนได้ไหมกดคลิกถอนดูซิทุกคนถอนเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะตอนนี้นะครับคาดว่าคุณจะได้รับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้นะครับเราก็ ถอนออกมาแล้วนะทุกคนสำหรับการถอนของเรานะ ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถถอนออกมาได้นะครับ ยังไม่สามารถถอนได้เพิ่มอีกก็ต้องคือ ต้องรอผ่านไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็ข้ามวันไปนะครับ ถึงจะสามารถถอนออกมาได้อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับเงินสดล่ะเราจะเช็คยังไงนะทุกคนมันเช็คได้ไหมทุกคน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เราสามารถเช็คประวัติได้ไหมอันนั้นเดี๋ยวไปดูที่โปรไฟล์ของเรากันดีกว่าอ่าอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับการถอนของเรานะครับ อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ อยู่ระหว่างการดำเนินการนั่นเองนะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับ ว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับสำหรับเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet นะครับ รอติดตาม อี พี หน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับสำหรับการเล่นกันดีกว่าสำหรับการสะสมเหรียญทองใน อี พี หน้า คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตสำหรับธนบัตรสีเขียวใน อี พี หน้า ถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ